เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ครั้งที่ 12 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวไอรดาตะเตื้องาน ครูโรงเรียนบ้านกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ขอนำเสนอผลงานในส่วนที่เข้ารับการประเมินดังรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ การครองตน ข้าพเจ้าปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในทุกด้าน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การครองคน ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของศิษย์ ผู้ร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา และชุมชน การครองงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบ มุ่งมั่น ตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ทำให้ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา
ซึ่งความต้องการในการสร้างและพัฒนาชุดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องจากการอ่านคิดวิเคราะห์เป็นการอ่านระดับสูง ซึ่งต้องใช้ความพินิจพิจารณา แยกแยะอย่างละเอียด โดยแยกแยะหาเหตุผล จุดมุ่งหมายของผู้เขียน แยกแยะข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น สามารถประเมินและตัดสินคุณค่าของเรื่องที่อ่านได้ ดังนั้นผู้เรียนควรได้รับการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนสื่อความให้สูงยิ่งขึ้น โดยข้าพเจ้าได้นำสื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่อประเภทต่างๆ ที่มีความเพลิดเพลิน ความรู้ ประสบการณ์ และมีประเด็นให้คิด และเขียนบรรยายถ่ายทอดประเด็นที่คิดด้วยภาษาที่ถูกต้องเหมาะสม เช่น การอ่านเรื่องสั้น การอ่านนิทาน การอ่านบทความโฆษณาแบบอินโฟกราฟิก การอ่านจากสื่อสิ่งพิมพ์เหล่านี้ หรือสื่อประเภทต่างๆ ที่ให้ข้อมูลสารสนเทศ ให้ความรู้ ประสบการณ์ที่เอื้อให้ผู้อ่านนำไปคิดวิเคราะห์ แสดงความคิดเห็น ตัดสินใจ แก้ปัญหา และถ่ายทอด โดยการเขียนเป็นความเรียงเชิงสร้างสรรค์ โดยคำพูด ภาษาที่ถูกต้อง ด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าว จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าสนใจที่จะสร้างและพัฒนา ชุดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ และแสดงความคิดเห็น โดยการถ่ายทอดเป็นความเรียนเชิงสร้างสรรค์ด้วยถ้อยคำภาษาที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน มีชื่อว่าชุดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้เทคนิคการสอนรูปแบบ Active Learning จากการศึกษาทฤษฎีแรงจูงใจของเฟรเดริก เฮิร์สเบิร์ก นักจิตวิทยา มีปัจจัยอยู่ 2 ประการที่เป็นแรงจูงใจให้คนอยากทำงาน คือปัจจัยจูงใจและปัจจัยค้ำจุน และข้าพเจ้ายังศึกษากระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกลาง ปีการศึกษา 2566 มาตรฐานการศึกษา ตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จากข้อมูลดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงเกิดแรงบันดาลใจในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในการขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การดำเนินกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning 5 ขั้นตอน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ ขั้นที่ 1 ขั้นกระตุ้นความสนใจ ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นที่ 3 ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป ขั้นที่ 4 ขั้นสร้างผลผลิตของความเข้าใจ ขั้นที่ 5 ขั้นสะท้อนผลผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อวงวิชาชีพดังนี้ 1. มีการเผยแพร่และนำไปใช้ในหน่วยงาน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ ในนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากนั้นได้ปรับปรุงและพัฒนานำไปใช้กับนักเรียนในระดับชั้นอื่นๆ 2. มีการเผยแพร่ให้กับคณะศึกษาดูงาน เพื่อนำไปเป็นแบบอย่าง และปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ชุดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้งานง่าย สะดวก มีรูปเล่มเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ และจัดทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ที่สวยงามและน่าสนใจ ใช้งานง่าย สะดวกสบายในการพกพา เหมาะสำหรับการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยม Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประเภทครูผู้สอนในการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และโรงเรียนบ้านกลางได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป
จากข้อมูลที่กล่าวมาคือผลงานที่ข้าพเจ้าได้ส่งเข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ครั้งที่ 12 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ขอขอบคุณค่ะ